เราเลิกฉากนี้เลยไหม
ทำไมอ่ะ
เป็นห่วงแม่ข้างหน้าดิ ตายขำตายแล้ว หัวเราะแปลกๆน้อง
อะไร
พี่อยากจะร้องเพลงเกี้ยวสักหนึ่งผลงานเพลงนะ
อุ้ยได้ค่ะ พี่ร้องเลย
จันทรา
อุ้ย
ลอยแจ่มฟ้า เด่น คืนเพ็ญมองเห็นเย็นตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตาทำนาสองคน ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขา จันจ้าขอข้าวขอแกง โอ้โอ้ โว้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  เอ๊ะ เฮ้ย แป๊บนึงนะวันนี้กูไม่เคืองหรอก
ทำไมอ่ะ
พี่ต้นมึงตีเหี้ยอะไร มึงตีจังหวะอะไรให้ผม งงกับระนาดมากเลยวันเนี้ย น้อง
ดีดมั้ง
<laughs>
วันนั้นแต่เพลงเขาร้องเลยจะโดน
กินยาทันใจไปไง ไม่ได้กินเอ็มตามไงดี
เอ็มร้อยเขาให้กินไม่เกินมัน2 ขวดมึงกินก็ไม่ได้ไง8 ขวดพี่ต้น ว่ามั้ง
เอ้า หายนี่ไม่ดีจะกินเหรอ
แค่อยู่นั่นเล็บ
คนเขารักสะอาด
ตัดมันคืน
คนมันเล็บมันยาวไง เธอ
อะไรอะ ทะลึ่งแล้วกู
น่าสงสารว่ะ
สงสารใครอะ
เมื่อจะโพน ไปอำสลบหน้าไปแล้ว หันหน้ามาคุยกับพี่
อุ้ยอย่ามาทะลึ่งได้ปะ
พี่ชอบเธอนะ
เหนื่อยอยู่นะโอ๊ย
เป็นคนราชบุรีปะเนี่ย
ทำไมอะ
ตุ่มเต็มหลังเลย
เนี่ยมึงอามกูเขาเชื่อหมดแล้วเนี่ย
หยอกหยอกหยอกนะหันมาคุยกัน
อย่าไปทะลึ่งหนูไม่ชอบพี่หรอก
ไปไหนเนี่ย นุ่นจะเลิกตี 4เหรอ
บ้านกูอยู่แค่นี้อ่ะ
คุยกัน
อุ้ย พี่นี่หยอก
น้อง
อุ้ย ไอ้นี่นี่มาเฮ้ยมันชอบ เอา
อุ้ยคันอ่ะ
พี่เป็นไร
คันทั้งตัวเลย
พี่คันพูดจริงไหมเนี่ยพูดจริงเหรอ
พี่คันมากเลย
ตายแล้ว มันไม่ใช่เนื้อคู่ของหนูแล้วล่ะ มันขัน ระวังระวังหายใจลึกๆ ฮึบแบบฮึบฮึบแล้ว ออกมาอย่างงี้ฮึบฮึบ
บอกพี่เหรอ
บอกตัวเอง เอาเลยหนูจะนะ
หันหน้ามาคุยกันคันเหรอ
หันหน้าไปคุยกับพี่แต่ว่าพี่ต้องหอมแก้มน้องนะโอเคไหม
เดี๋ยวพี่จูบปากเลย
เอาอีกแล้วจะไปแล้ว ไอ้นี่ดิ
เฮ้ยคันวะ
นับหนึ่ง
เยอะ
สอง ว่า หนูจะนับ1 ถึง 3แล้วหนูค่อยหันไปใช่ไหมพอนับ1 2 3ปุ๊บแล้วมันก็วิ่งหนีไง
อ้าว
ครับ
เฮ้ย